เกาะกับต้นกระถินนะฮะคอนนี้เกาะประจำนะครับข้างคลองนะฮะ ข้างคลองนะครับข้างประตูน้ำนะครับ อันนี้มาดูเกาะอีกแล้วนะฮะ รังไม่โตมากนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะ ผึ้งต่ำนะครับผึ้งต่ำผมจะใช้ครบนี่นะฮะ หน่อยเดียวนะครับไม่เยอะนะฮะ ก็คือไม่ต้องมากมายนะฮะผึ้งสูงต้องระวังก็คือต้องใหญ่ๆหน่อยนะครับกันหมดนะครับ นิ่งเลยนะฮะ เกาะนิ่งกิ๊บเลยนะครับ ไม่ออกหากินเลยนะฮะ ดูกันใกล้ๆนะครับ เอาแล้วนะฮะ แค่นี้นะครับผึ้งต่ำนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับ ครบหน่อยเดียวฮะ รังไม่ใหญ่นะครับ หัวน้ำนะฮะไม่ใหญ่นะครับ ได้ไม่ถึงขวดนะฮะ โบกไปแล้วครับผม บินว่อนเลยนะครับ ผึ้งถ้าแก่ก็ตรงนี้ถอดข้างล่างก็ไม่เต็มนะฮะมันจะไล่ถอดไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มมาเกาะนะครับตัว อีกทีนะฮะ